ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยวันนี้ผมใช้อาศัยปีคนดีคนเดิมนี่เราไปกันไวๆ นะ วันนี้มีการอัปเดตของเอ่ออะไรวะ Overlord เข้ามา ฮะตัวละครดูดุเลยนี่ อยากได้ตัวแทงแม่งเนี่ย ชื่อเฮียอะไรเนี่ย อันบีเดอร์อะไรสักอย่างนะ อ่านไม่ออก มาน้องไอ้เฮียได้เวลาซุ่ม
อ่ะ
อ่ะ ขอใช้สูตรก่อนเลย เจ็ดครั้งปาฏิหาริย์ สี่ หกหกหรือห้าอ่ะกดแถมอีกหนึ่งทีแล้วไป ดูดิไอ้เหี้ยสายฟรีอย่างกูมันจะได้เปล่าท่านผู้ชม เปิดมาเป็น
เจอแน่นอนกูเดา
กระบองเพชรสุดหันษาไปเลยละกัน
เต็มแน่
ไอ้เหี้ย อ่ะ
พี่ชายกูโคตรเกลือเลย
ไปต่ออีกหนึ่งทีอยากได้ตัวนี้นะวงการเกมอยากได้ตัวนี้นะขอดูเรทก่อนเลยไอ้เหี้ยน้อง ไอ้สัส หนึ่งจุดสามว่ะไอ้เหี้ยกูไม่แปลกใจทำไมคนเขาสุ่มได้กัน มาใช้สูตรสามที กดยกเลิกสองทีแล้วกดตกลง ดูดิ ดูดิ มากูกรีดมากูกรีด เฮ้ย
อ่ะกินไป
หน้าตาแปลกๆไอ้เหี้ยน้องไอ้สัสหน้าตาไม่แปลกๆ
ทำไมวะพี่ชาย
นาวิตโยธินนี่เหี้ย ไอ้สัส งั้นก็เราต้องใช้สูตร กูไม่อยากได้ละตัวเนี้ยเออเอาเอาตัวนี้มาดิเอาตัวนี้มาดิกูอยากได้ตัวนี้ว่ะเออ แบบตัวอย่างเงี้ยเออกูไม่อยากได้หรอกตัวเมตา กดกดสุ่มไว้แบบไม่มีอะไร รอรอ รอเลย รอเลยรอเลย
ใช้สูตรนี้ไม่ได้หรอกเกมมันอ่านใจเราได้ใช่ไหมดิ
ไอ้สัตว์อลิสมาเลยนะมึง
ได้
เย้ ห้าบีเอ้ยห้าบีเฮียอะไรห้าสิบบีสุดท้าย ดูดิ กูจะได้มาหรือเปล่า
เอาดิครับ
ขอร้องขอร้องจงมาจงมา จงมาจงมา จงมาจงมาแล้ว แล้วยังก่อน ก่อนที่จะไปกด ขอบอกเลยว่าขอให้ทุกท่านนั้นร่วมแรงร่วมใจ ลุมเซิงมาที่ไลฟ์ของผม นะกูพูดสลับกันน้องไอ้เหี้ยลิ้นพันช่างแม่ง ลุมเซิงมาที่ไลฟ์ของผมและ มา เอ็น ที อาร์ ซับของผม และอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนของคุณ เพื่อนหน้าโง่ของพวกคุณ แบบไอ้เหี้ยมึงดูดิ สายฟรีแม่งยังแบบขนาดนี้ มึงต้องมาเล่นแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยมึงเล่นสายฟรีได้ แชร์เลยครับ ไอ้เหี้ย กูหิว กูหิว sub แล้วก็ไปกันเลยละกัน ไอ้เหี้ย ไม่มีเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้น กูขี้เกียจ คลิปแม่งก็สั้นพอแล้วไอ้เหี้ยให้กูตัดต่ออีกไอ้หน้าส้นตีน กูปิดตาโชว์ไง แล้วกูปิดตาโชว์ไง กูไม่รู้ด้วยตัวอะไรอะ ไม่รู้ด้วยไง อึบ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 ยังไม่รู้ไง ยังไม่รู้ไงน้อง ยังไง ยังไง ยังไง
ไม่ไม่คิดจะมีบทแล้วเพื่อนพี่ชาย
กด กดตกลงไป กดตกลงไป แล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ เงยหน้าขึ้นมา โอ้โห แม่งแค่บินได้ก็จบแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยถังเบียร์มาเต็มๆเลยไอ้ห่า แม่งเอ้ย วู้ เกมนะ เกม โคโลโวที่แล้วกูก็เกลือแล้ว โคโลโวนี้กูยังเกลืออีก กูรักมึงว่ะ ไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูรักมึงเหลือเกินนะวงการ ไอ้เหี้ยเอ้ย
การอะไร
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว เอมิเลียแม็ก เก้าดาว เดี๋ยวค่อยรีวิวไอสัตว์ ตอนนี้กูร้อน ม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลา เพราะลามันรออยู่ที่เส้นชัย สวัสดีครับ